เดี๋ยวเรามาพักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่ครับ เป็นบันทึกจากไทยเบฟฮะ เป็นเรื่องราวของโครงการ
ค่ะ
Our ครับ คุ้งบางกระเจ้านะครับ สองพันสามสิบสาม ครับ อี พี หนึ่ง นะฮะ ไปรับชมกันเลยครับ
เชิญค่ะ
ไทยเบฟร่วมสานต่อความสำเร็จกับโครงการ Our คุ้งบางกระเจ้า โครงการที่เกิดจากความร่วมมือของ สามสิบสี่ องค์กรภาคี และชุมชนคุ้งบางกระเจ้า โดยน้อมนำศาสตร์พระราชาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
โครงการคุ้งบางกระเจ้าเกิดขึ้นเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ทางมูลนิธิชัยพัฒนาได้เป็นแกนนำในการนำพา สามสิบสี่ องค์กรนะครับมาร่วมกันพัฒนาโครงการคุ้งบางกระเจ้า ซึ่งเป็นปอดสีเขียวของกรุงเทพ เราร่วมกับภาคีเครือข่ายในการพัฒนาเยาวชน เพราะว่าเยาวชนก็คือรากฐานของพื้นที่นะครับที่เจริญเติบโตมาแล้วก็จะเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่เราต้องการที่จะปลูกฝังพัฒนาเรื่องการศึกษา แล้วก็ให้เขารักพื้นที่รับเรื่องของมรดกทางด้านวัฒนธรรมนะครับของพื้นที่พื้นถิ่นของคุ้งบางกระเจ้า
ไทยเบฟให้ความสำคัญกับการพัฒนาชุมชนและเสริมองค์ความรู้ในด้านทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต และการเป็นคนดีให้กับเด็กๆในชุมชน เพื่อส่งเสริมให้สามารถพึ่งพาตนเองและนำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพ สร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว
นอกจากนี้เรายังได้ร่วมนำเอากิจกรรมนอกโรงเรียนเพื่อเปิดประสบการณ์ให้กับเด็กๆนำมาใช้นะครับมาสร้างความคิดสร้างสรรค์ซึ่งมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาของการพัฒนาให้เด็ก เราจัดกิจกรรมต่างๆในสามแกนนี้นะครับมาต่อเนื่องนะครับในช่วงห้าปีที่ผ่านมา
เป้าหมายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดีขึ้น รวมถึงการพัฒนาพื้นที่สีเขียว เพื่อให้ชุมชนอยู่ได้อย่างยั่งยืน ไทยเบฟ ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคุ้งบางกระเจ้า เพื่อชุมชนและเศรษฐกิจที่ยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน